สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ สิมาอั่นเฮ็ดน้ำพริกกะทิ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเฮ็ดน้ำพริกกะทิก็สิใส่ปลาทูแล้วก็หอมแดงจ้าแล้วก็พริกป่นให้มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ อันดับแรกเราก็ ใส่ พริกป่นเนาะที่เราอั่นคั่วไว้แล้ว ตำป่นไว้แล้วจ้า ปลาทูใหญ่ใส่เผ็ดๆจักหน่อย ความจริงแล้วเราต้องทอดเออเราต้องย่าง ย่างปลาทูเด้อแต่ว่าเราอยู่กรุงเทพเนาะแล้วก็ย่างอั่นหัวหอมเราอยู่กรุงเทพเรา บ่ได้ดังไฟเนาะ เราก็สิป่นแบบนี้ ตำนี่เข้าไปเนาะพี่น้อง ตำหัวหอมใส่อั่นพริกนี่เข้าไปเลย ใส่เกลือนำหน่อยหนึ่ง เกลือก็บ่ได้แกะออกดอกพี่น้องเอ้ย หัวหอม เราก็ตำตำจนว่าหัวหอมละเอียดความจริงหอมเขาต้องไปเผา แล้วเขาจั่งค่อยมาตำใส่กันเนาะอันนี้เราบ่ต้องเผาไงเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพเราบ่ได้อยู่บ้านนอกดังไฟหลาย ควันมันหลายนะพี่น้อง <laughs> เรา ตำพอแหลกแหลกแหลกแล้วเราก็แกะปลาทูใส่เนาะพี่น้องเนาะ เราก็แกะปลาทูใส่เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนเรา แกะปลาทูใส่ครกแล้วเนาะเราก็ตำเนาะ ตำจนว่ามันแหลกนะจ๊ะ ตำที่ ตำใส่พริกกับ หัวหอมที่เราอั่นตำไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ตำรวมกันเลย อันทางสุรินทร์เขากินแบบนี้จ้ะเขากินแบบน้ำพริกกะทินะจ๊ะ แต่ว่าเราอยู่กรุงเทพเราบ่ได้ย่างย่างปลาทูเขาต้องย่างปลาทูย่างหัวหอม เราอยู่กรุงเทพเรา บ่ได้ดังไฟเนาะพี่น้องมันดังยากเนาะ เดี๋ยวควรรบกวนคนอื่นอีก ตอนเช้านะเราก็อยากดังไฟเนาะ ตำ จนแหลกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะเนาะ พี่น้องเราก็มาตั้งกะทิเนาะให้มันเดือดเราเอากะทิมาตั้งไฟให้มันเดือดแล้วก็ เราก็สิใส่ปลาลงไปเนาะ รอกะทิเดือดเราก็สิใส่อันที่เรา ตำไว้อะจ้ะตำปลาทูไว้เราก็สิใส่ลงไปเนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้องน้ำพริกกะทิเฮาเนาะ อันก็ เสร็จสิ้น เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะน้ำพริกกะทิ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องน้ำพริกกะทิเฮาก็แล้วแล้วเนาะ เฮาสิมาไปกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อนี่ก็ มื้อนี้ก็มี หัวหมู ต้ม เพื่อนบ้านเอามาให้จ้าน้ำจิ้มแซ่บๆจ้า กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ถ้า ผู้ใดมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายหน่อยนำเลยเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้าเนาะสวัสดีจ้า